สวัสดีค่ะ อ้อมค่ะ Family VDW วันนี้อ้อมจะมาเก็บแมงลักค่ะ เพราะว่าจะไปเที่ยว holiday กันเนาะ ว่าจะไปสัก 2-3 คืน ดูสิ อ้อมจะเข้ามารดน้ำผักแล้วมาเจอแมงลักแบบว่า ออกดอกแล้วค่ะ พอดีก็ไม่ค่อยสบายเนาะ ทำแต่งานด้วย เราก็เลยไม่ค่อยมีเวลาเข้ามาดูเท่าไหร่ แล้วช่วงนี้อากาศมันก็เปลี่ยนแปลงค่ะ อาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์ก็ฝนจะตก แล้วก็หนาวๆหน่อย เราก็เลยไม่ค่อยมารดน้ำบ่อยค่ะ 2 วันถึงจะเข้ามารดที 3 วันถึงจะเข้ามารดที ดูสินี่ นางแบบว่าออกดอกเพียบเลย อ้อมว่าจะมาเก็บค่ะ ทำไงดีเนี่ย ตัดเลยดีกว่า เพราะว่าถ้าให้เด็ดก็คงจะไม่ไอ้นี่เท่าไหร่ เด็ดก็คงจะเด็ดยากอะค่ะ เดี๋ยวอ้อมตัดไปเลยดีกว่า แล้วก็ค่อยไปเก็บ โห โตไวมากๆเลยค่ะ ปีนี้ดูสิ เนี่ย ผักในตู้ผักนะ ในบ้านผักเนี่ย โตไวมากๆเลย เดี๋ยวอ้อมขอเปลี่ยนมือตัดหน่อย แต่ข้างนี้จะถนัดกว่า เพราะว่าอีกข้างนึงจับไม่ค่อยถนัดค่ะ นี่ ตัดออกไปอย่างนี้เลย เขาจะได้แตกใหม่เนาะ นี่ตัดไปอย่างนี้เลยค่ะ ไอ้ตรงที่เขาแตกใหม่เขาก็กำลังแตก นี่ตัดแบบนี้เลย เก็บแล้วค่ะ อีตู่อ้อม ดูสิเนี่ย รอบสองแล้วนะ อ้อมเก็บไปรอบแรกตอนที่อ้อมเอาลงปลูกค่ะ ตัดตรงนี้ดีกว่า เอาให้เตี้ยๆไปเลย เขาจะได้เป็นพุ่มเยอะๆ กระถางก็มีแค่นี้ค่ะ ดูสิ แต่อันนี้อ้อมปลูกเยอะไปหน่อย ปลูกเอารุมกันไว้ตั้ง 3-4 ต้น นางก็เลยแย่งกันขึ้นค่ะ ดู เดี๋ยวขอดูก่อนว่าตัดตรงไหน ก็จะยาวๆหน่อย เพราะว่าเราปลูกในบ้านผักเนาะ ในนี้มันก็อุ่นอะ ก็เลยทำให้ผักเราเนี่ย โตไว แล้วก็สูงยาวชะลูดเชียว นี่แหละค่ะมาตัดแมงลัก ต้องตัดกินค่ะ เพราะว่าเวลามันออกดอกอย่างนี้เนาะเราก็ต้องตัด ไม่งั้นเขาก็จะไม่แตก ให้ใหม่ แต่ก็เหลือกิ่งไว้ให้เขาแตกหน่อยนึง เพราะว่ามันจะมีไอ้ตรงที่เขายื่นออกมา มีกิ่งยอดยื่นออกมาใหม่เราก็ต้องเหลือไว้ให้เขาแตก ยอดใหม่ด้วย ก็จะประมาณนี้ นี่เห็นไหม อ้อมตัดไป นี่ตัดรอบแรกไปประมาณนี้ อันนี้ตัดรอบที่สองก็จะเหลือตรงนี้ไว้ เดี๋ยวเขาก็แตกขึ้นมาเรื่อยๆค่ะ เห็นไหม อันนี้ก็เหมือนกัน ถ้าปลูกผักพวกกะเพราโหระพาแล้วก็แมงลักนะคะ ที่ต่างประเทศนะเนาะเราปลูกแค่ปีต่อปีค่ะ คือจะหวังให้ต้นเนี่ยอยู่เป็นปีๆกับเราเหมือนที่ไทยมันไม่ได้อะค่ะ ก็เลยต้องทำ ประมาณว่าทำสาวให้เขาอะไรอย่างเงี้ย คือห้ามให้เขาออกดอกค่ะ ถ้าออกดอกก็คือจะยืนแก่ต้นตายเลย แล้วก็พยายามตัดแต่งคือให้เขาแตกยอดใหม่เรื่อยๆอะค่ะ ก็ที่ตัดแต่งไปนี้ก็ได้กินนะคะ ก็เนี่ยแหละวิธี ปลูกผักกินต่างประเทศของอ้อม ก็ตัดแล้วก็เอาไปแช่ช่องฟิตไว้ค่ะ เนี่ยเก็บไปอย่างนี้เลย แล้วก็ ไปเด็ดยอดเด็ดใบสดๆเขาอะค่ะ แล้วก็ เอาใส่ ถุงพลาสติก หรือไม่ก็เป็น กระดาษฟอยล์อะค่ะห่อแล้วก็ใส่ถุงพลาสติก แยกเป็นถุงๆเลยเนาะก็แยกทำเผื่อกินครั้งหนึ่งอะไรประมาณเนี้ย แล้วอ้อมก็จะเอาเก็บไว้ ในช่องฟิตค่ะ กินได้เป็นปีเลยแหละ นี่คือวิธีการเก็บผักของอ้อมค่ะ ให้ได้กินนานๆ นี่เห็นไหม อันนี้คือก้านใหม่เขาเดี๋ยวเขาก็แตกมานี่เห็นไหมแตกมาแล้ว อันนี้ก็เหมือนกัน อ้อมก็เหลือไว้ประมาณนี้ นี่ก็แตกใหม่2กิ่ง ก็จะตัดแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ จะได้กิน นี่จะต้นนี้จริงๆก็ตัดได้แล้วนะเนี่ย เห็นไหม เพราะว่าเขามีแตกมา2ยอดข้างล่างเนี่ย อ้อมก็จะตัดตรงนี้เลย ตัดไปเลยก็เขาก็จะเป็นพุ่มให้สวยๆค่ะ นี่ก็เหมือนกันนี่เห็นไหม มียอดข้างล่างนี้2ยอด อ้อมก็จะตัดตรงนี้เลย นี่ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ นี่มียอดข้างล่าง2ยอด ตรงนี้ อ้อมก็จะตัดตรงนี้เลย อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ ตัดไปเลย ไม่ต้องกลัวค่ะ ไม่ต้องเสียดาย อันนี้ก็เหมือนกัน ตัดไปเลยค่ะ เดี๋ยวเขาก็แตกขึ้นมาใหม่ ต้องเหลือก้านที่เขาแตกขึ้นมาใหม่ให้เขาด้วยค่ะ เราจะได้กินเรื่อยๆ อันนี้ก็เหมือนกัน ปล่อยให้ออกดอกไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวไม่ได้กิน ยืนตายต้นเลยแหละ เพราะว่าถ้าเขาออกดอกแล้วเขาก็จะ ผลิตเมล็ดเนาะ เขาก็จะไม่แตกยอดออกมาใหม่ให้เราแล้วค่ะ ก็ต้องตัดอย่างนี้ไปเรื่อยๆ คือตัดเนี่ยคืออ้อมก็ยังไม่ต้องรีบทำอาหารเนาะ ยังไม่ได้คิดว่าจะเอาไปทำอาหารอะไร อ้อมก็ตัดแล้วก็เอาไปแช่ช่องฟิตไว้เนี่ยแหละค่ะ เนี่ย เก็บอย่างเงี้ย ไปห่อกระดาษฟอยล์ แล้วก็ใส่ถุงแยกเป็นชนิดชนิดไป แช่ช่องฟิตเก็บไว้กินได้นานเลยค่ะ นี่เห็นไหม อันนี้อ้อมลองปลูกกระถางละต้นค่ะ อันนี้มี2ต้น แต่2กระถางเนี้ยคืออ้อมเอาลอง ลงในกระถางดูก่อนว่ามันจะขึ้นไหม สรุปอย่างสวยเลยค่ะ แล้วอ้อมเก็บรอบแรกไปแล้ว อ้อมเอาลงกระถางละ3ต้น นี่ดูสิ รอบ2แบบว่ารอบ3จะได้เก็บแล้วค่ะ เนี่ยเพิ่งตัดไปนะ ที่เขาแตกเป็นยอดเป็นยอดเนี่ย เดี๋ยวเอาไว้แค่นี้ แล้วเดี๋ยวรอบหน้าอ้อมก็จะมาเก็บอีก เก็บไปแช่ช่องฟรีซไว้ค่ะ ยังไม่ได้ทำอาหารอะไร แล้วก็เก็บไปแช่ช่องฟรีซไว้ก่อนเนาะ ได้4ห่อค่ะ นี่เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เอาแบบห่อใหญ่ๆเลย เพราะว่าอ้อมเป็นคนชอบกิน ผักแมงลักค่ะ ใส่แกงอ่อม ใส่แกงหน่อไม้ ใส่หมกหน่อไม้ ใส่อะไรอย่างเงี้ย คือเราเป็นคนชอบ กินอาหารอีสานเนาะ อ้อมเป็นคนอีสานค่ะ อ้อมเป็นคนอุบล เกิดที่อุบล โตที่กรุงเทพ แต่ใจก็ยังอุบล ตัวก็ยังอุบล อีสานเต็มร้อยค่ะ และนี่ก็คือผักที่ขาดไม่ได้เลย อ้อมต้องปลูกทุกปี แล้วก็เก็บอย่างเงี้ยค่ะ ห่อกระดาษฟอยล์อย่างนี้เลย ก็คือห่ออย่างเงี้ย แล้วก็ใส่ถุงแยกเข้าช่องฟิตเลยค่ะ อ้อมไม่พิถีพิถันอะไรมากมาย พอเวลาจะใช้อ้อมก็เอาออกมา แล้วก็ใส่ในแกงร้อนๆเลย ไม่ต้องให้ละลาย มันก็จะเหมือนผักสดอย่างนี้เลยค่ะ เหมือนที่เราเก็บสดๆมาเลยแหละ อ้อมทำอย่างนี้ทุกปี แล้วก็ได้กินแบบนี้ทุกปี นี่เก็บรอบเดียว นี่ได้กิน4ครั้งใหญ่ๆเลย คือ เยอะมาก แต่อ้อมชอบกินแบบนี้ค่ะ ชอบกินแบบมีผักเยอะๆ ก็เลยทำเป็น4ห่อ เดี๋ยวเก็บไว้กิน กินได้ปีต่อปีเลยค่ะ สบายเลย เก็บไว้กินได้นานเลย คือเวลาเราทำอาหารในช่วงเนี้ย ถ้าอยากจะกินแกงอ่อมหรือแกงหน่อไม้อะไรยังไงอย่างเงี้ย อ้อมก็ไปเก็บเอา ที่ข้างนอก ส่วนอันเนี้ยเราก็เก็บไว้ช่วงหน้าหนาว ของปีถัดมาที่เราไม่มีกินแล้วก็ออกมากินได้ค่ะ อ้อมจะทำอย่างนี้ตลอดเลย นี่ก็คือเคล็ดลับการเก็บผักแมงลักของอ้อมค่ะ เดี๋ยวอ้อมจะเอาเข้าช่องฟรีซสำหรับคลิปนี้อ้อมก็มีเท่านี้ค่ะ อ้อมพามาเก็บแมงลักแล้วก็แบ่งปันเคล็ดลับในการเก็บด้วยค่ะ ว่าอ้อมไม่ได้ยุ่งยากไม่ได้พิถีพิถันอะไรคือง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ กระดาษฟอยล์ห่อแล้วก็เอาเข้าแช่ช่องฟิตไว้เลย กินได้เป็นปีเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้อ้อมก็มีเท่านี้ค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ